เบื้องหลังการตรวจข้อสอบที่นักเรียนบางคนยังไม่รู้ เทคนิคการตรวจข้อสอบของครูแต่ละท่านจะเหมือนกันหรือไม่ ทำไมต้องมีการจุดธูปตอนตรวจข้อสอบ เป็นการจุดธูปเพื่อไหว้เจ้าที่เจ้าทาง หรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สวัสดีครับนักเรียน ช่วงนี้ก็สอบเสร็จแล้วนะครับ สอบเสร็จมีการให้คะแนนมีการตัดเกรดหลายๆหลายๆโรงเรียนก็ปิดเทอมแล้วนะครับ นักเรียนหลาย ๆ คนสงสัยว่าเวลาที่เราทำข้อสอบแล้ว คุณครูทุกท่าน คุณครูแต่ละท่านจะมีวิธีการตรวจข้อสอบได้อย่างไร คุณครูหลาย ๆ ท่านอาจจะใช้เครื่องตรวจนะสมัยใหม่ ครูเชื่อว่าคุณครูอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ใช้วิธีตั้งแต่ดั้งเดิม วิธีที่ชัวร์และเป๊ะมาก ๆ และวิธีที่ทำได้ง่ายมาก ๆ นะครับ มาดูอุปกรณ์นะครับ มาดูอุปกรณ์ นี่เลยหลาย ๆ คนสงสัย นะครับ มีธูป1ดอก มีไฟแช็ก1อัน นะครับ สมัยก่อนที่คุณครูเป็นเด็กนะครับ ครูก็สงสัยว่าทำไมเอ๊ะ เห็นคุณครูจุดธูปมา ครูก็ถามว่าครูครับ ครูจุดธูปมาทำอะไร เชื่อไหมครูโดนคุณครูท่านหลอกตั้งแต่สมัยเด็กๆเลย ครูหลงเชื่อตั้งแต่สมัยเด็กเลย คุณครูให้คำตอบว่า ครูก็ตอบเล่นๆนะครับ ครูตอบเล่นๆว่า จุดธูปเพื่อไหว้ครู จุดธูปเพื่อขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง มาเป็นครูครูก็ยังใช้ทุกวันเนี่ย ครูเป็นครูมาประมาณ20กว่าปีครูก็ยังใช้ วิธีดั้งเดิม ที่ชัดเจนที่สุดนะครับ อุปกรณ์ก็มีนี่แหละ มีธูปมีไฟแช็ก มีกระดาษ answer sheet นะครับ ที่ไม่ใช้พร้อมเฉลย เราต้องเฉลยมาก่อน นะครับ แล้วก็มีอะไรมีข้อสอบ นะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ นะครับ เริ่มแรกเราก็มาเฉลยใน answer sheet ก่อน นะครับ เราเฉลย มาตรวจเฉลยเสร็จ นะครับ เฉลยเมื่อเราเฉลยเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ต้องมีการตัดแต่งข้อสอบนะครับ ให้มันเล็กลงสะดวกกับการสอบนะครับ เรามาตัดก่อนเลย ตัดเอาเฉพาะสมมุติว่าข้อสอบมีแค่20ข้อเราก็ตัดเอาเฉพาะแค่20ข้อนะครับ มันจะได้ไม่เทอะทะ จะได้ไม่เกะกะเวลาให้ตรวจ นะครับ ทำสัญลักษณ์รอยเว้าหน่อยให้มันตรง นะครับ ย้ำนะครับ เทคนิคของครูแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ครูจะทำแบบนี้นะครับ ก็จะได้รูปแบบนี้เลย นะครับ ที่เราเฉลยเรียบร้อยแล้ว นะครับ หลังจากนั้นนะครับ อุปกรณ์สำคัญเลย นะครับอุปกรณ์สำคัญที่ครูเคยสงสัยตั้งแต่เด็กแล้วว่าจุดธูปไง เสร็จแล้ววิธีจะทำยังไง ก็เจาะวิธีการเจาะนะครับ เจาะ แล้วเป่านิดหนึ่ง แล้วก็ปิด แค่ก็เราก็ได้หนึ่งรูแล้วนะฮะ สองรูแล้ว อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับปากกาเคมีนะครับจะเห็นได้ชัดมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าวิธีการตรวจไง เมื่อเราทาบลงไปนะครับ ทาบให้ตรงข้อที่เราได้ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ เราก็จะเห็นเครื่องหมายที่เด็กนักเรียนเขาได้กากบาทไว้นะครับหลังจากนั้นคุณครูก็จะ ติ๊กลงไปที่ตรงช่องที่ตรงกากบาทให้ตรงช่องที่เราเจาะรูไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 9แล้ว10 11 12ใช่ไหมเราก็จะได้คะแนน12คะแนนนะครับสำหรับเด็กที่ ทำได้เดี๋ยวเรามาดูอีกคนหนึ่งมาทดสอบอีกคนหนึ่ง นะครับ เราก็จะวางเพจให้ตรง นะครับ เอาชีทที่คุณครูเจาะไว้เนี่ย ก็คือเขาเรียกว่าเพจนะเรียกว่าเพจไปเลยนะครับ ติ๊กตามสัญลักษณ์ตามกากบาทที่เด็กตรงว่าตรงกับช่องที่เราเจาะหรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13เต็ม20นะครับเป็นไงครับไม่ยากเลยนะครับสำหรับคุณครูถ้าเป็นคุณครูสมัยกันก่อนเนี่ยก็จะใช้วิธีนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับสะดวกง่าย ถูกที่สุดนะครับอุปกรณ์หาง่ายที่สุดนะครับตรวจได้รวดเร็วที่สุดนะครับแต่ถ้าเป็นสมัยนี้ก็อาจจะใช้ก็ยังมีคนที่ใช้เพจอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ใช้ธูปจุดใช้คัตเตอร์กรีดเป็นช่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับแต่ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับต้องตรงต้องตัดเป๊ะนะครับหรือว่าสมัยนี้สมัยใหม่ก็อาจจะมีวิธีอื่นนะครับใครที่มีวิธีใหม่ๆหรือว่าวิธีอื่นมันก็ ช่วยแชร์ในใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเรามีวิธีไหนบ้างนะครับจะได้ทำให้สะดวกรวดเร็วและแม่นที่สุดนะครับตรวจถูกต้องที่สุดนะครับกับนักเรียนหลายๆคนที่ไม่เคยรู้เลยนะครับนี่คือเบื้องหลังการตรวจข้อสอบของคุณครู นะครับหลายๆคนไอ้นี่ตรวจทีละคนทีละครูมีวิธียังไงนะอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็แอบมาอย่างเช่นครูเนี่ยก็ยังมีนักเรียนหลายๆคนที่เห็นครูนั่งตรวจก็จะถามว่าครูจุดธูปทำไมครับ ครูใช้จุดธูปเพื่ออะไรครับนะครับก็จะมีบางทีบางครั้งครูก็อาจจะพูดเล่นกับเด็กนักเรียนเหมือนกันว่า ครูต้องไหว้ครูก่อนครูจุดธูปขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก่อนจริงๆไม่ใช่เลยนะครับ จริงๆก็นี่แหละเอามาเจาะข้อสอบนี้นะครับอย่าลืมนะครับใครที่ มีวิธีการใหม่ๆก็ร่วมแชร์ใต้คอมเมนต์นะครับ